Little Black Hole.
ใครรวย
สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับช่อง Riddle Black Hole นะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเล่นลูคีนะครับ เฮ้ย รูซี่นะครับ เฮ้ย Rouie นะครับ เฮ้ย ถูกแล้วนะครับผม Rouie นะครับ อ่า ผมยังไม่ได้โหดมากนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะครับ อันนี้เล่นใน rank นะ rank ไม่ได้สูงมากนะครับ อยู่แค่ rank คอมเองนะครับ อ่า ก็ยังเจอคนที่ยังไม่ได้เก่งมากก็ยังพอเล่นได้เนาะ ปล่อย skill หนึ่งไปครับ อ่า skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยพลังนะครับผม ดูเอาตามภาพนะครับ ผมก็ไม่ได้อ่านไม่ได้ดูผมกดได้เลยครับ อ่า คิวเลยนะครับ ได้ค่าไหม ค่าแล้วนะครับผม อ่า ดู skill หนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า skill หนึ่งปล่อยได้สองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งจะเป็นแบบนั้น ครั้งที่สองก็จะเป็นแบบนู้นนะครับผม อ่า ครั้งที่สองเหมือนปล่อยคลื่นพลังลมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ออกไปนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า skill ที่สองนะครับ เป็น skill เขาเรียกอะไรอะ skill แบบ warp กลับบ้านนะครับ อ่า จะเร็วกว่าการ warp ปกตินะครับ เอาไว้แบบหนีอะไรแบบนี้ อ่าครับ เป็น support นะครับ อันนี้ตัวนี้ผมยังไม่รู้ passive นะครับ เอาเต้นหน้าหานะครับ เอ้า ยังวะ ตัวนี้ผมยังไม่รู้ passive นะครับ passive น่าจะเป็นไอ้สายเหลืองๆเนี่ยที่เชื่อมกับ เพื่อน แบบนี้นะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เอาด้วงมาครับ ถอยครับเพื่อนถอย ถอยกลับบ้านนี่ skill สองนะครับ เพื่อนจะ warp กลับมาที่บ้านครับ อ้าว เปลี่ยนหน้านะครับ ช่วยเพื่อนครับ คลิกซี่ถอยไปเพื่อน นี่ครับ ปล่อยวงแบบนี้นะครับ เพื่อนก็จะ warp กลับบ้านนะครับ แต่เมื่อกี้เพื่อนไม่ได้ warp เฮ้ เต้นหน้าหานครับผม แต่ตีแน่ตีโนตีแน่ตีโนตีนา เฮ้ย ถอยครับ มันมาแล้ว แวนถอย กด ulti ไปครับ ถอยแวน แวน เอาเข้ามาทำไมล่ะเนี่ย ช่วยเพื่อนครับ นี่อย่างวะ เล่นมั่วๆแล้วครับตอนนี้ อ่า ulti นะครับผมจะบอกเป็นการ buff เพื่อนนะครับผมปล่อย skill รอบวงกลมใหญ่ๆเหมือนรอเรียวนะครับผม นี่ครับ warp กลับบ้านแบบนี้ครับ skill สองนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ skill สองอ่า พูดมาถึง ulti ใหม่นะครับ ulti นะครับ ก็จะเป็นการ buff เพื่อนนะครับ จะวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่านี่แหละ ไม่รู้เหมือนกันครับ จะคล้ายๆกับล้อเลี้ยวนะครับ แล้วก็ เพื่อนสามารถ warp มาตรง ulti เราได้นะครับ จะอยู่เลนไหนก็ตามนะครับ ก็จะ warp มา ulti เราได้นะครับ อ่า ulti ผมแนะนำใช้กับ skill สองนะครับ ถ้าสมมติว่าเลือดเราน้อยๆปุ๊บ กด ulti ไปกด skill สอง warp กลับบ้านแล้วก็กด มันจะมีขึ้นขึ้นเป็นแบบ warp มากลับมาที่ skill สามนะครับ อ่า skill ulti นะครับ อ่าแล้วก็กลับมาเราก็จะเติมไฟได้เหมือนเดิมครับ พูดอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ พูดเหมือนแรปนะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ อ่า เข้าสู่เกมกันเถอะครับ คิวเลนแบกนะครับ ตานี้ นี่ครับ ulti ไปครับ ปึ๊บ skill สองครับ อ่า แวนถ้าแวนเข้า skill สองผมแล้ว warp กลับมาแบบนี้ครับผมเนี่ย อ่า มันจะเป็นการเติมไฟแล้วเลือดก็จะเต็มนะครับ แต่แวนไม่ได้ทำนะครับ เมื่อกี้ เสียดายจัง เอามังกรครับ มังกรสำคัญนะครับผมบอกไว้เลยนะครับ จะเป็นการเพิ่มเงินให้คนในทีมนะครับ แล้วก็ buff เราด้วยนะครับ เอาครับ ไวโอ ริปเปิล ตีมังกรครับ เนี่ยฟาร์มไม่มาเอามังกรฟาร์มวิ่งหนีคิดดูดิครับ ไปเอาไวโอ เธอเพื่อนเอาไวโอมังกรก็ไม่ได้ไวโอก็ไม่ได้ เล่นไปเรื่อยๆครับผม นี่ดู skill สองนะครับแวนไม่กดมาครับ ตัวนี้มีปัญหาหลักๆเลยครับคือ เพื่อนไม่กลับนะครับผม skill สองเพื่อนไม่กลับครับ ตัวนี้นะครับผมคือถ้ากดแบบ skill สองผิดปุ๊บเพื่อนกลับไปที่ฐานแต่เหลือ เขาเรียกว่าอะไรการเติมไฟแบบผิดนะครับอ่าการซ้อนแบบผิดอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้อาจจะเกมพลิกได้เลยนะครับอ่าตัวนี้สามารถทำให้เกมพลิกจาก ก็จะแพ้มาเป็นชนะหรือก็จะชนะมาแพ้ได้เหมือนกันครับ ถ้าสมมติเรากด ulti มาเพื่อนกลับมาครับ อ่ามันมีตัวแก้ทางครับ ก็ตายหมดทีมนะครับผมต้องเล่นให้ดีๆนะครับตัวนี้หาสังเกตด้วยนะครับ อ่าเอามังกรครับ เพื่อนบวกอย่างเดียวเลยนะครับผมต้องตีมังกรรอเพื่อนนะครับ ตีรอครับเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยเองนะครับ อ่าเพื่อนไปบวกอยู่เพื่อนได้อยู่ครับ ดวงมา คิวเลนได้อยู่หรอกครับอ่ามันตีมังกรช่วยผมเร็วช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยครับ มาแล้วครับตีมังกรรอเพื่อนนะครับผม อ่ามันจะได้จบเร็วๆนะครับ ไปป้อมแตกหมดเลยไม่ได้ดูป้อมเลยนะครับผม ไปครับเคลียร์เลนกลางครับ คิกซี่กลับบ้านไปเพื่อน ยืนทำหาอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับเรากลับเอง ที่ไปช่วยเพื่อนเร็วๆครับผม กลับไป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  ยืนทำหาเลย ปล่อยไปครับผม พลังขี้ มาลิโป้ครับ แวนจัดการ ไม่ทันนะครับ จริงๆผมก็เล่นไม่ได้โหดหรอกครับ แต่ผมอยากอัดคลิปลงเฉยๆนะครับ แฮ่ กลับมาเร็วเพื่อน กลับมาเร็ว คิวเลนกลับมาเร็ว นี่อันติสามารถช่วยเพื่อนได้แบบนี้นะครับ อ่า ไปช่วยเลนล่างครับแวน สู้ไม่ไหวหรอกครับ สามหนึ่ง ไป ถอยถอยคิวเลนครับ ถอยคิวเลนครับ ถอย นี่กด skill สองให้เพื่อนนะครับ อ่า แบบนี้นะครับผม เกือบไม่ทันแล้วคิวเลน เพไหมเนี่ย การเลนกลางนะครับ ดูครับ เพื่อนไปบวกตลอดเลยนะครับผม ผมก็ต้องอยู่เลนกลางนะครับ เคลียร์ creep ก่อนในป้อมสีแตกนะครับผม อ่า เพื่อนไหวไหม กด ulti ครับ กด ulti ช่วยเพื่อนครับ อ่า แบบนี้ครับ เพื่อนก็จะ warp มาที่ ulti นะครับ ช่วยคิกซี่ไม่ทันขอโทษด้วย กลับมาเร็ว กลับมาแล้วครับ นี่มันสามารถช่วยเพื่อนได้นะครับ เวลา เฮ้ย ทำให้เพื่อนหนีได้นะครับผม เงินน้อยมาก เคลียร์ creep ครับ ไม่ได้ไปบวกเลยนะครับ เคลียร์ creep อย่างเดียว เฮ้อเฮ้อเฮ้อไปครับเลนบน คิวเลนไหวไหม ไม่ไปแล้วครับผม ไม่เคลียร์ creep เลนกลางดีกว่า ไว้หนีมาเยอะครับ มาเยอะ ถอยครับ ถอย นี่ว้าวกลับบ้านแบบสวยๆครับ อ่า รีบไปเติมไฟนะครับ อ่า คิวเลนเบรกครับ ตอนนี้ เอ้า ให้ผมเคลียร์ creep อยู่แล้วครับ ผมไม่ได้ไปบวกเลย เออ ตานี้เอียงวะ ดวง ถอย เดี๋ยวเพื่อนมาช่วยเร็วครับ เนี่ย กดอะไร กดอะไร เพื่อนมาช่วยเร็วครับผม เนี่ย สวยนะครับ นี่ มันเป็นการเติมไฟนะครับผม เอ๊ะ การซ้อนหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แบบนี้มัน เนี่ย เห็นไหม มันสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับ สวยครับเพื่อน กลับบ้านไป ไม่มีใครกลับ อ้าว แฟนกลับไม่ทันขอโทษนะครับผม ไปเติมไฟเร็วๆครับ ตอนนี้ก็เล่นง่ายอยู่พอสมควรนะครับ คิวเลนแบกครับ ด้วงครับเอาด้วง เก่งมากคิวเลน ไวโอครับไวโอ ตอนนี้ เบานะครับผมมันจะแรงแต่ก็เบาอยู่นะครับ ไม่ควรเอาไปเล่น mage นะครับตัวนี้นะครับเพราะมันไม่ค่อยมี skill แรงๆเท่าไหร่มีแค่ skill หนึ่งกับ ulti ครับ ulti ก็ แรงอยู่แต่ว่า มัน cooldown นานมากเลยครับ เอาครับ skill หนึ่งไปครับเบ้านะครับผม ถอยไปเพื่อน อ่าคิวเดินกลับบ้านเร็ว ถอยครับถอย คลิกซีทำไมไปบอกแบบนั้นกดให้เพื่อนเร็ว รีบกลับอ้าวดวงค่าตายขอโทษครับ กด flicker ทำไมถามจริง ขอโทษครับเนี่ยพิมพ์อะไรพิมพ์อะไร อย่างว่าพิมพ์ก็ไม่ถูกนะครับ ขอโทษนะครับพิมพ์ภาษาไทยไม่ถูกนะครับ เคลียร์ creep ครับผม เล่น support หรือตัวเคลียร์ creep เนี่ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มาเร็วครับรีบจบเลยนะครับ อ่าคิวเร็วเอาของครับเฮ้คิวเลนเอาของนะครับ เขาคนเดียวก็ไหวนะครับเพราะเขาแบกนะครับ ไปครับ ดิปโป้ เคลียร์ creep อีกแล้วครับผมไม่มีใครมาเคลียร์ creep เลย อ่าบวกเลนบนแล้วครับ กด ulti ว่าไป คิวเลน ดูสกอร์สิครับคิวเลนเขา top form จริงๆอ่าผมออกตัดเลือดนะครับผม ไปการออกของเป็น สิ่งสำคัญนะครับถ้าสมมติว่า late game แล้วเราก็ต้องแบบ มีเงินเยอะอะไรแบบนี้เราก็ต้องออกของแบบเขาเรียกอะไรวะออกของแก้ทางนะครับ อ่าเอาของให้เป็นครับอ้าวคิวเลนแบกอีกแล้วครับ โหจริงๆตานี้ ไป อุ้ยอุ้ยถอยเพื่อน ไป skill หนึ่งวนไปครับผม ดูออกมาครับจัดการมันครับ อ่า มาหลอดช็อกนะครับผมเขาเรียกว่าช็อกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับ อ่าผมได้ฆ่าด้วยเป็นไง อย่างโหด ไป skill หนึ่งไปถอยมาเพื่อน กลับบ้านเร็ว กลับบ้านเร็วคิวเลนไม่กลับนะครับ ขออนุญาตไอนะครับ <coughs> อ่ามาแล้วครับ คิวเลนครับคิวเลน คนเดียวก็ไหวอีหยังนี่มาเดินติดหินได้ยังไง แหลกครับแหลกขอโทษครับ ไปครับรีบจบครับ ริโป้ครับไวโอครับจัดการมันแค่ตัวเดียวครับจัดการ ไป ไปครับเติมไฟนี่อย่างวะยังไม่ทำอะไรเลยชนะเลวชนะเลวชนะเลว อ่ามีเพื่อนแบกนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้มันมีประโยชน์อยู่นะครับแต่ต้องเล่นให้เป็นนะครับบ๊ายบายครับ